นี่ใครต้องการตังค์มากที่สุดตอนตอนนี้ใครต้องการตังค์มากที่สุด
คิวครับ
เอ่อ
นี่คือนะ
คิวให้ไปสองพันกว่าจีเอาอีกเหรอโอ้โห
คิวใช้หมดแล้วพี่คิวใช้เปลืองมากพี่
เรา เรานี่ เรานี่ผู้หญิงหน้าเงินนี่เราเนี่ยโอ้โหเฮ้ย
<laughs> ทำไมพี่เบิร์ดพูดกับน้องเงี้ย
<laughs> อ๋อมันต้องของมันต้องคงคอนเซปต์คิงรวย
คิงต้องรวยครับ
เออใช่ต้องรวยอยู่คนเดียว
ผมต้องรวยที่สุดครับ
ขอบคุณดาวครับ
พี่เอาเอาอะไรไหมอ่ะ
เอาเอาหมด เอาหมดตอนนี้เอาหมด
เอาตังค์เอาตังค์หรือเอาอะไร
เอาหมดเลย คิงต้องรวย
<laughs> มีอะไรก็ส่งมา
คิงต้องรวยที่สุด
ไอ้ตังค์เอาไป
เออ
ไป
สวยเอามาพี่ชอบเปมี
ไป
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
เขาจะมาเป็นฮันเหรอเขาจะสลับเป็นฮันเฉย
เอาเขาจะเป็นฮันเหรอ
จะไฟจะไว้ใจเปล่า
มั่นเหรอมั่นเหรอมันมันอาจจะมั่นก็ได้นะมันอาจจะมั่นหน้าก็ได้นะ
เอามาดิครับเป็นฮันไปดิครับ
เอามาเลยครับ
อ่ามาเด้ พวกเราจะดูแลเจ้าเองไม่นางโซคิว
ได้เลยครับอุ้ย
เฮ้ยเพื่อนบอกมั่นใจมาดิครับ
<laughs>
อุ้ย
เออ
อุ้ยชอบท่ายืน
รัน
เดี๋ยวน้องวิชามีควาย
อ่ะ
นี่ไงแต่ว่าต้องไอเนี้ย
งอยังกับบอยแบนด์
อ่าอย่าเดินไปนะนะอันนี้หนูเพิ่งเคยเกิดตรงนี้ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูให้
มาแล้วแวร์
เขา hunter ข้ามโบสถ์มาข้ามโบสถ์มามันอยู่ข้างหน้าไอ้ฐาน
โอ้ยกูอยู่ข้างๆเห็นอยู่นะ
เอ้า
ศัตรูอะเห็นอยู่นะ
แจ็คแจ็คแจ็คเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นครับเห็นครับผมหลบครับ
หมดเลยนะเห็นหมดเลย
ผมหลบครับ
ใช่ใช่ใช่
คาวบอยเดินมาตรงนี้ระวัง
เขามองไม่เห็นพี่เขาไม่เห็นพี่หรอก
เหมือนมันรู้อ่ะเหมือนมันรู้อ่ะ
เออไม่เห็นหลบไปพี่เดี๋ยวน้องลากรอยเท้าเอง
เออ
ขอบคุณหนึ่งสองโซรันโซรันสวัสดีครับสวัสดีค่ะน้องชะเอเดี๋ยวปักดาวเขานะ
ยังไม่มานะ อุ้ยเอ้า
เฮ้ยคาวบอยเขาเห็นคิวเหรอ
เบิดได้ไง
พี่แจ็คอยู่กับน้องแจ็คอยู่กับน้อง
เฮ้ยขบอยอยู่พี่นี่
แจ็คอยู่กับน้อง
ขบอยอยู่นี่ขบอยอยู่นี่เออแจ็ค
โอเคโอเคเพื่อนเพื่อนเราไล่คิงแล้ว
แจ็คแจ็คแตกเล็กแจ็คแตกเล็ก
คิวไปสุสานครับ สุสานครับ
เพื่อนเพื่อนเราไล่คิงให้เราพี่
โอเคโอเคแจ็คแตกเล็ก
โอเคครับ
อืมงานแต่งอันเนี้ย
เพื่อนเราไล่คิงให้เรานะ
เดินวนอยู่
ได้เลยครับ ได้เลยครับ เนี่ยหลีกมาสุสานแล้ว
เดี๋ยวน้องปั่นให้
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
แต่น้องขอปิดเสียงเฟซแป๊บนึงนะตะกี้เสียงเฟซของรันนะคะทุกคน
อ่า อยู่งานแต่งเด้อ
ครับครับครับเขาเลยมาสุสานไหมพี่
ยังยังยังไล่พี่อยู่ ก็มาดิครับบอกเลยว่าได้ทั้งคืนอ่ะอุ๊ยโดนแล้วหนึ่งที
ผมหลีกไปหลุมข้างๆสุสานนะคะ
ขอเป็น
ไม่ใช่หลุมตรงสุสานนะครับ
ขอ ได้ขอครึ่งคืนแล้วกัน
เฮ้ยเอ๊ะ
ไอ้ยมันไปสุสานแล้วเด้อ
<chuckles> โอ้ยคิวหลีกจากสุสานแล้วพี่
ไอ้ยมันไปหาเองเลยแปลว่ามันซื้อดวงตาน่ะ
ซื้อแล้วก็เขาตีพี่เบิร์ดเขาก็เลยได้ได้เงินได้เงินมาซื้อไงพี่
เออ ทำไมพี่เบิร์ดเป็นคนแบบนี้วะ
เออทำไมพี่เบิร์ดแย่จังเลยอะครับ
เออเอาน้ำหอมไปเนี่ยไอเสือ
เอาครับ ส่งมาเลยครับ
น้ำหอม นกเอี้ยงมาเลี้ยงแมวเท่า
เพื่อนได้เปล่าเพื่อนให้เราพับไม้อะไรให้เปล่า
เข้ามาแล้ว
น้ำหอมให้หมดเลยสองพันไป
ครับ
อุ้ยฝั่งนู้นโดนแล้วเว้ย
ตอนนี้ใครต้องการตังค์มากที่สุดตอนตอนนี้ใครต้องการตังค์มากที่สุด
คิวครับ
เอ่อ
นี่คือนะ
คิวให้ไปสองพันกว่าจีเอาอีกเหรอโอ้โห
คิวใช้หมดแล้วพี่
เรา
คิวใช้เปลืองมากพี่
เรานี่ เรานี่ผู้หญิงหน้าเงินนี่เราเนี่ยโอ้โหเฮ้ย
<laughs>
ไอ้นี่
ทำไมพี่เบิร์ดพูดกับน้องเงี้ย พี่
<laughs>
ได้
เบิร์ด
ได้ไหมได้ไหมหนูส่งมาให้แล้วสองพันกว่า
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยรวยอยู่คนเดียวน่ะ
หนูปั่นเพื่อนไงพี่ยูอะ
โอ้ย อ๋อมันต้องของมันต้องคงคอนเซปต์คิงรวย
คิงต้องรวยครับ
เออใช่ต้องรวยอยู่คนเดียว
ผมต้องรวยที่สุดครับ I'm gonna rich
เดี๋ยวหนูส่งตังค์ให้ฮันเตอร์ ต่อไปนะฮันเตอร์เดินช้าตอนเนี้ย
I'm rich โอเคครับ
ได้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 จริงๆนะส่งให้ฮันเตอร์อยู่เหมือนกัน
ส่งตังค์ให้ฮันเตอร์ต่อ
ผมวิ่งไปสุสานนะครับพี่เบิร์ต
เขาไม่มีบล็อก ได้เลยครับมาดิครับ
มาดิครับไปดิครับ
ขอบคุณร้อยดาวครับแต่ตีขอบคุณค่ะ
เอ๊ะทำไมนายอีฟคนนั้นมันล่วงไวจังเลยวะเอ๊ะ
อ่า
เอ๊ะ
เหมือนคนนี้เลยฝีมือเป็นคนละขั้นกันนี่หว่า
เอ
ฮันเตอร์เรา
เฮ้ยหมอหมอ
อ
โหดนะครับ
อยู่ในมือหมออยู่ในมือหมออยู่ในมือ
ครับครับครับ
เก้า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 
อุ้ยผมกดน้ำหอมไหมครับ เอ้ย ทำไมฝีมือนายอีฟคนนี้มันแย่จังเลยอะครับ
อ้าว
หมายถึงผมเนี่ย
ฮันเตอร์เราโดนเราโดนปั่นพี่น้องเลยจุดให้เขาตาแดง
โอเคโอเค
นี่ครับ
โน
พี่เบิร์ดถอย ถอยเลย
ก่อน
อ่า
เอ้าผมกดผิด
อู้ขอบคุณพันดาวครับผมจากกัมปนาครับผมผมกลับมาแล้วขอบคุณครับเอากันดั้มไปเล่นดีกว่า
กันแน่อยากได้ขอบคุณ
ไปครับ ไปครับ
กันดั้ม
ดาวน้องเฟิร์นตาบอดสายเปย์ใช่แล้วเราเป็นสายเปย์
ผมเข้ามาสุสานครับ
ไปเลยเพื่อน
นั่นคือจาน้องปุยปุยไฟไฟฟุยไฟฟุยขอบคุณครับ
เข้ามาสุสานครับ เอ้ยไม่ใช่ผมเข้ามา ผมเข้ามาโบสถ์แล้วนะ
ไปเลยเพื่อนไป
ได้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 กำลังไปซับกำลังไปซับเอาตังค์อีกไหมเนี่ย
เอาครับ ผมต้อง
เอาเท่าไหร่อ่ะ
ส่งตังค์ให้เพื่อน
รวยครับเท่าไหร่เท่ากันพี่
ผมสายเปย์
โอ้โห
ผมมาพรมแดงแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวส่งให้แป๊บนึง
มาพรมแดงเนี่ย
บอสไม่ไปบอส
เออผมต้องรวย
ส่งแล้ว หมดตูดแล้วหมดตูดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
ผมต้องรวยที่สุด รวยมากๆรวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
หมดตูดหมดตูดแล้วไม่เหลือแล้ว
โอ้ยโดนผมโดน
เรียงแล้ว
โอ้ยเขาบิงเขาบิงมาตี
ไป เอื้อมันมันจริงจังวะไอ้นี่มันจริงจังวะ
ผมหาของก่อนเออ
น้องบอสสายเปย์แล้วสายบอส
บล็อกอยู่บล็อกอยู่
โอเคครับโอเคครับพี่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 น้องล้มน้องล้มน้องมาล้มไกลๆเผื่อมีห้องวีเผื่อมีห้องวีไง
วิ่งไปวิ่งไป อะไร โอเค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 
ขอบคุณสิบดาวน้องออม
ครับ
มันไล่น่ะ
ติดคำว่าจิมมี่มากเรียงเหลืองว่าจิมมี่
ก็ก็ไล่เลยเดี๋ยวผมจะล้มอยู่แล้ว ผมล้มแน่เนี่ย
เออ ผมรอสามให้
ครับ
มาแล้ว
ยังไงผมก็ล้ม เดี๋ยวผมมาล้มตรงไม้
มาไหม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 
ไม้ครับไม้ครับ
โอเคโอเคโอเคขอบคุณร้อยสิบดาวกับบันนาให้อีกเยอะๆขอบคุณนะครับ
เขาเล็งอยู่พี่
มีสามมีสามสามมีสามสามมีสามสาม
พี่พี่พี่เขาจะตีเขาจะตี
เออก็มาดิครับอุ้ยมันมาจริงว่ะเด๋อ
มาจริง
เด๋อพี่ไปละขอให้เด๋อโชคดี
ครับครับครับ ยังไม่อุ้มครับ ตามพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดระวัง สับได้สับพี่
เออเห็นแล้วเอ้ยเดี๋ยวดิ
เฮ้ยพี่พี่ฝั่งฝั่งเราเฟสสองไอ้ไปถึงฝั่งฝั่งเราอะเอาคิงฝั่งนู้นเฟสสองแล้ว
โอเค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 
สวยสวยเนี่ยเพิ่งเฟสแรก พี่เอาแล้วมันเอาแล้ว
เออรู้แล้วอะไรเนี่ยโอ้โห
เออเอาแล้วเออ
ก็มาดิครับบอกเลยอย่าทำน้องผมครับก็เฮ้ยเดินไปเลย
เงา แงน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 แง
ไม่รู้จะดูแลยังไงแล้ว
น
พี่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 เอาเอาอะไรไหมอะ
ขอบคุณวรพลขอบคุณดาวครับ
เอาเอาหมด เอาหมดตอนนี้เอาหมด
เอาตังเอาตังหรือเอาอะไร
เอาหมดเลย คิงต้องรวย
มีอะไรก็ส่งมา
คิงต้องรวยที่สุด
เอาตังไป
เออ
เป
สวยเอามาพี่ชอบเปมี
ไป
เปมี
เอมีด้วย
เปมี as you can เนี่ย
เดี๋ยวมาพับพับไม้กลางโบสถ์ให้สปินหนูพับไม้กลางโบสถ์ให้สปินนะ
ปวีขอบคุณครับผมยี่ห้าดาวครับ
ครับครับครับ
โอ้เขาไปสุสานไอ้เสือ
โอ้ยโดนว่ะโอ้โหเฮ้ย พี่โดน พี่ได้อีกทีหนึ่งพี่ได้อีกทีหนึ่ง
พี่เบิร์ดใครอ่ะใครเนี่ยใครเนี่ยใครใครเนี่ย
กำลังไปกำลังไป ไอพี่เอง
พี่เบิร์ดเหรอพี่เบิร์ดเป็นคิงหรืออะไร
เออ พี่ไม่ได้ไปคิงโน่นคนคิงอยู่นู่น
โอ้ผมกำลังจะล้มผมกำลังจะล้ม
เฮ้ยพี่เฟสฝั่งนู้นเฟสสุดท้ายฝั่งนู้นเฟสสุดท้ายพี่
เออวิ่งอยู่
แต่สุดท้ายพี่ดิ้นตายแป๊บนึงพี่ดิ้นตายก่อน
เออตายแน่ฝั่งนู้นตายแน่ ตายแน่
ผมดิ้นตายแป๊บนึงครับ
วิ่งมาวิ่งมา
พี่ทุกคนล้มล้มจะล้มหนึ่งล้ม
วิ่งมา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 นี่แน่
เขาล้มก่อนเขาล้มก่อน
สวยครับสวยสวยสวย
หน้าสั่น หน้าสั่น
คาวบอยคาวบอยดึงไม่ได้หรอกคาวบอยดึงไม่ได้หรอก
หน้าสั่น หน้าสั่น มาดิสวัสดีครับ
ผมล้มครับผมล้มครับ
ก็ร่วงไปเลยร่วงไปก่อนไม่มีละฉาเชิญไม่มีละเกลี้ยง
สวยพี่สวยสวยพี่สวยผมเนี่ยแบบได้อีกเยอะเลยเนี่ยซื้ออะไรบ้างนี้
นะก็มาดิครับ
เสร็จแล้วตายตายตาย
เอ๊ สุดยอดเลยเลย
เอก็มาดิคร
แอัะช่วยผม
บ ก็
โหด
หน่อยพี่
มาดิครับ
จังเลยวะ
ช่วยผมไปเยาะเย้ยเขาหน่อยพี่
เพื่อนโหดจังเลยวะ
<laughs>
โอ้ยเพื่อนเราโหดจังเลยวะ
เฮ้ยเขา firm แล้วว่ะฝั่งนู้น
ถ้า
สบาย
ถ้าเราแพ้โทษพี่เบิร์ด
ใช่
โอ้สบาย
<laughs> ทำไม
เฮ้ยทำไมพี่เกิดคนเดียววะอ๋อด้านข้าง
เฮ้ย มีแค่คนเดียวด้วยเหรอวะ โอ้
อุดอ้วนเหรอเรา
อุ้ย
อ้าว
อ่ะ
มีคนงกของครับโอ้โห
ไวโอลินอย่างไกล ไวโอลินอย่างไกล
ไวลินเดินช้าพี่สู้ๆ
เปิดกล่องมัน
คิดว่าตีหมูไม่ได้เอาตีไม่ได้แหลกฮะผมโดนดึงขา
มาช่วยปังแล้ว
เอา skill ก่อนนะตีก่อน
เขาเห็นเราแล้วพี่แย่แล้ว
เฮ้ย
ไม่ดึงไม่ดึงอ่าจะดึงดึงกู
ด้วย ไหลน้อง
ไม่ดึง โอ้
แหลกแหลกเห็นตีนหลังฮะ
ลัน แม่งเอ้ยคาร์บอยตัวนี้พี่เบิร์ดมันมาพี่มันมามันมา
เออพี่เห็นละ
โอ้ยชั่ว
น้องแหลกน้องแหลก
เอ้ยเอ้ยปล่อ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 ย
พี่เบิร์ดลงพี่เบิร์ดลง
ขอบใจที่ตีเรานะ
ปล่อยน้อง อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรอะไรครับ
จะไปไหนคาร์บอยเอ็งจะไปไหนเอ็ง้จะอยู่กับข้าตลอดไปนี่แหละมา
พับไม้ไม่ได
ใช่ เดี๋ยวพับไม้แถวไหนหน่อยดิ
โอเคครับโอเคครับ
แต่ตีสองดอก
ไม่ทันว่ะ
ระวังมันจะฮุกครับ
ยี่สิบวิ
เอ้ยหมูมันลงไปด้านล่างอะทุกคน
มันจะฮุกพี่เบิร์ดครับ เอ้าโดนโดนอีก
นั่นไงกูว่าแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้
นี่แน่
ทำไมกระจกมาตรงนี้วะจะให้มันขยับเข้าไปข้างในมันวนอยู่ข้างในอะทุกคนนั่นนั่นนั่น
อย่า
เขาตีคิวเขาตีคิวสวยพี่
ไปนู่นละ ความปิงที่แท้ทรู
มันไม่รู้พี่อยู่ไหนมันไม่รู้พี่อยู่ไหน
แกจะปั่นเครื่องอย่างนี้ไม่ได้
รู้พี่รู้
ก็ไม่รู้ก็บ้าแล้
รู้
วนี่ไงพี่หลบอยู่นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยตีเบ้าเฉย
อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย
อันนี้ล้มไปฮะ คิงล้มคิงมันล้มคิงมันล้ม
พี่เดี๋ยวคิว คิวพาไม้ตรงนี้ให้พี่พี่เบิร์ดมานี่ได้ไหม
อะไรเฮ้ย ไม่ได้แล้วแต่ไม่ได้แล้วเด้อหมดแล้วจะหมดแม็กแล้วจะหมดแม็กแล้วโอ้ยมันปลดล็อก
อ่ะ
skill ไวยังวะ เดี๋ยวพี่จะพี่จะขูดพี่จะลุกขึ้นมาแล้วพี่จะตื่นพี่จะปลุกความเป็นชายในตัวพี่ขึ้นมาแล้วเด้อ
พี่พี่รีบมาน้องน้องฮิวอยู่น้องเข้ายังไม่ได้
จะตายห่าแล้วเนี่ยเด้อ
พี่เฟสแรกฮัลโหล
เอาเหรอเออ
แผลแรกเองฮัลโหล
เออตื่นเต้นไปหน่อยโทษที
ไม่ควรรอเก้าอี้นี้แต่จะรีบเร่งเฟสนะฮะ
โชคดีเจอกันเมื่อชาติต้องการไปแล้วโอ้
เขาอ้อมหน้าครับเขาอ้อมหน้าครับ
โห มันตามมาเด้อ
ครับครับครับผมก็ตามเหมือนกันครับผมว่าเขามีเกาะทองพี่
พี่มีเกาะทองครับผม
มันล้มหมดเลยเฟสสิครับไอ้เกินเฟสมา
เออสวยสวยสวยรันสวยพี่ตามซับพี่เบิร์ดอยู่
เอาดิตีดิตีดิตีดิก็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 มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับก็
เข้ามาดิ แน่จริงลุกดิ
ก็มาดิครับเอ้ยตัวทองจริงด้วย
ตบดิครับเออ ก็มาดิครับ
เออมันใช้ตัวทองไปแล้ว
เอามีเกาะทองครับผม
ใช้ตัวทองไปแล้วครับ
ลุกดิลุกลุกลุกมาลุก
เด้อพี่ล้มพี่ล้มพี่ล้มเด้อพี่ล้ม
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดไกลเกิน
เลยเฟสเรียบร้อย
เออ
ไกลเกิน
เลย
ไม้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 
ครับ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 
เฮ้ยเป็นไง hunter เราโหดสบายเราเกเรได้
เอ้ยเกเรจริงๆเลย
ลองลอง
ล้มน่ะล้ม
เอาโดนว่ะ
อย่ามาดีดกูเออ
เดี๋ยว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 
เออ เอาอะ
อ่า
เอารีบ
ไม่เป็นไร
มันเลยเฟสแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
พับไม้จังเลย
มันมันเลยเฟสแต่น้องต้องวางมันอีกทีนึง
เฮ้ยแต่เพื่อนเราจะล้มมั้ยเนี่ย
สู้สู้
โคบอยู่
ครบอยู่เหมือนกัน
คิวอยู่ไหนพี่
ไปก่อนพี่แต่แต่น้องต้องฮิวอ่ะ
ใช่
อ๋อพุ่งพุ่งพุ่งเอาพุ่งพุ่งไปไหนแล้วพุ่ง
เพื่อนไม่เจ็บนี่
ใช่ใช่ใช่ คือไม่ไว้ใจเพื่อนไงประเด็น
พี่ซื้อไอรอนแดนมาเด้อ
ครับ เพื่อนโดนอ่ะ
พร้อมวิ่ง
แหลกแหลกแหลก
เดี๋ยวต้องมาเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ ไปพี่
สวย ไป
นี่ไง
ลุกขึ้นมาไอ้หนู
มาดิครับ เข้าโรงมาได้ป่าวะ
ทันเหรอพี่
อ้า
อุ้ย
โป๊ะเลยแตกดังโป๊ะ
โปแตกโปแตกอันนี้เป็นเอาโปแตก
มันแปะติ๊กเกอร์ว่ะ แต่คิดว่าเขาจะสนใจแกเหรอ
รันพี่จะร่วงรัน ตังไม่มี
พี่พี่เฟสเท่าไหร่พี่เฟสเท่าไหร่
เฟสสองเฟสสอง
เป็ดสองครับ
เฟสสองได้อยู่เฟสสองได้อยู่เดี๋ยวน้องจัดให้
เดี๋ยวพิซซ่าปะ
มีพี่สาบเดียว
สับเดียวก็เอา
อุ้ยไม่ทันน่ะ
ไก่ดิ
ชิบหายแล้ว โอ้ย
แย่แล้วโอเคน้อย
เพื่อนมาพี่เพื่อนมาเพื่อนมา
อย่าโดนนะอย่าเจ็บนะ
อ่าตรงนี้มีน้ำหอมนะครับ
ขอบใจนะที่ดีดมาเราได้พังไม้เสร็จสักที
ข้างๆคิวนี่มีน้ำหอมนะ
เพื่อน ไม่มีนกเว้ย
พังไม้สักดอกเลยนี่หว่า
ตรงนี้มีน้ำหอมพี่น้ำหอมเก็บไป อ้าวไม่ได้เหรอ
โอ๊ยไม่ทัน
ล้มดิครับ ยิงปืนไปแล้วใช่ไหมล่ะนี่
ดวนดวนรันดวน เดี๋ยวคุ้มกันหน่อย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ตรงท่อนไม้นี่แหละ วิ่งวิ่งเล่นตรงนี้แหละ อุ้ยจะโดนจะโดนแล้ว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 
อ๋อมัน พี่มันตายแล้
เออตาย
เอ้
ว
แล้วเหรอตายแล้วยิงเล่นเออยิงเล่นเออ
ย โอ้โคตรฉิวโคตรเฉียดฉิวโคตรเฉียดฉิว
เออยิงเล่นเออยิงเล่นนะครับทำไมครับ
โอ้
มีกอดทองแล้วแล้วไงอะครับกอดทอง
ยเก่าชนะ เอ
เอากดทองแล้วไงครับ
อ เออ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง stardewtoon ด้วยนะ และแจ้งข่าวนะคะ ตอนนี้คิวย้ายไป stream ใน Facebook Fanpage เต็มตัวแล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย